สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันกับ ท่ามกลางบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เพราะว่า ช่วงเช้ามืด ก็มีฝนตกปรอยๆรินลงมานะครับ จนถึงหน้าเวลาตรงนี้ ก็ ยังรินอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องไปชมสวนหน้าบริษัทกันต่อนะครับ หลังจากที่ ช่างได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งต้นสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว จะสวยแค่ไหน จะพาพี่น้องไปชมกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่น ที่จะไปชมกันนะครับ ผมมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังกันนะครับ เกี่ยวกับ แรงงานในระบบ eps นะครับ ซึ่ง ทางกรมจัดหางานได้จัดส่งแรงงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับแรงงานคนไทยเองนะครับ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ทาง HRD เกาหลี ได้เรียกนำเข้าแรงงานเข้ามาภายใต้สถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทำคลิป เตือนกับพี่น้องที่กำลังเดินทางเข้ามา ไปหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับการ ป้องกันตัวเอง การเซฟตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ แล้ว มาวันนี้นะครับ เรื่องเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับแรงงาน ที่ได้เดินทางเข้ามานะครับ หลังจากที่ได้เดินทางเข้ามานะครับ อยู่ในระหว่างช่วงกักตัว 14 วันนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทาง HRD ของเกาหลีใต้เองนะครับ ได้แจ้งว่า มี แรงงานคนไทย ที่อยู่ในระหว่างการกักตัว 14 วัน ได้เกิดการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ก็ ผมเองก็ยังแปลกใจนะครับว่า ก่อนที่ จะทำการเดินทาง ขึ้นเครื่องเข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ทางกรมจัดหางานเอง ก็ได้ให้ แรงงานกลุ่มเหล่านี้นะครับที่ จะได้เดินทางเข้ามาเกาหลีใต้นะครับได้ทำการ ไปตรวจเชื้อโควิด 48 ชั่วโมงนะครับก่อนทำการเดินทางเข้ามา แล้ว เรื่องเหตุการณ์อย่างนี้ ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีจุดเสี่ยงนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับแรงงาน ที่กำลังเดินทางตามเข้ามาอีกนะครับ แต่ว่า ในสถานการณ์ เบื้องต้นณตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรนะครับเกี่ยวกับการนำเข้าแรงงานนะครับ ก็ แรงงานพี่น้องคนไทยก็กำลังทยอยเดินทาง กันเข้ามานะครับ ผมในฐานะรุ่นพี่เลยก็ว่าได้นะครับภายใต้สถานการณ์โรคโควิด เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นเที่ยวบินแรกนะครับที่ได้เดินทางเข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้ ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับ แล้วหลังจากเที่ยวบินแรกของผม ได้เดินทางเข้ามานะครับก็ได้ทำการหยุดจัดส่งแรงงานนะครับ เข้ามาจนเมื่อถึงเดือน กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ ก็ได้ทำการทยอย เรียกแรงงานเข้ามา เป็นระยะระยะจนมาถึงช่วงเวลาณปัจจุบัน ก็ได้เดินทางเข้ามาแทบกันจะทุกวันเลยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแจ้งเตือนเกี่ยวกับ พี่น้องนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามาว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับ การเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ พยายามบอกกล่าวเล่าเตือนบอกว่าพยายามเซฟกับตัวเองนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะครับมันจะเป็นผลกระทบ วงกว้างนะครับเกี่ยวกับสำหรับแรงงาน ในบางครั้ง ผมก็เห็นใจอยู่นะครับเพราะว่าการจัดการ ที่เมืองไทยเองนะครับค่อนข้างจะล่าช้ามากๆนะครับเกี่ยวกับโรค ระบาดโควิดณปัจจุบันนะครับ ยิ่งทุกวันนี้ ก็ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน วัคซีนก็ ยังไม่ได้ฉีดต่อเนื่องนะครับ สำหรับแรงงานเองนะครับใครที่มีชื่อกำลังจะได้เดินทางเข้ามาก็ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพนะครับอย่าไปไหนมาไหน ไปในที่จุดเสี่ยงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาแล้วมันจะลำบากกับตัวเรานะครับ เอาเป็นว่านะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับผู้ติดเชื้ออยู่ที่นี่ก็ได้การรับการ รักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อยู่ใน การดูแลของแพทย์อยู่นะครับ ส่วนจะมีผลกระทบอะไรไหมเกี่ยวกับการนำเข้าแรงงาน บอกเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็พี่น้อง แรงงานของเราก็ ยังได้เดินทางกันเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมกันต่อนะครับเพราะว่าช่าง ได้ตัด แต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมกัน สำหรับผมก็คิดว่า งานออกมาดีเลยนะครับ สวยทุกต้นเลยนะครับ ก็ระยะเวลาในการตัดแต่งกิ่ง อยู่ตรงบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ก็ใช้เวลา ร่วม กันทั้งหมดอยู่10วันนะครับ มีพนักงานอยู่3คนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมด้านบนตรงบริเวณ ด้านหน้าของบริษัทนะครับ ตรงพื้นด้านล่างเดี๋ยวผมจะชี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้น ถนนก็จะอยู่ด้านล่างนู่นเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะทางชันเนินขึ้นมานะครับตรงนี้ ตรงพื้นที่บริษัทก็จะเป็นอยู่ตรงชั้นกลางของภูเขานะครับเพราะว่า ขึ้นได้ทางเดียวลงได้ทางเดียวนะครับบริษัทผม ส่วนสวนผักผมก็จะอยู่บนภูเขาตรงนู้นนะครับ ตรงปลายมือที่ผมชี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักของผมนะครับ ตอนนี้กำลังงามเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปชมสวนผักกันนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวน คุยเรื่องแรงงานเกี่ยวกับ คนติดเชื้อ ก็แจ้งให้พี่น้องได้ทราบกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ที่กำลังสนใจที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ เข้ามารับชมรับฟังกัน มีอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าอะไรที่ผมพอจะตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปตามที่เพจ eps Thailand ได้นะครับ เพราะว่าทางกรมจัดหางานก็จะลงในเพจ eps เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็มีอะไรก็ไปสอบถามกันกับทางระบบได้นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกับผม ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไปถึงแรงงานที่กำลังเดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็พยายามรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าไปไหนมาไหนในพื้นที่จุดเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาหรือว่ามีการติดเชื้อขึ้นมา มันลำบากกับเรานะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราได้ดำเนินการเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็ในส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก่อนที่กว่าจะเราได้รับสัญญาจ้างนะครับ มันใช้เงินเยอะนะครับ แล้วถ้าเรามาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะให้เราลำบากนะครับก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยส่งมาให้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ